อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือ ทำเพื่อเธอ เพื่อเกิดเธอเพื่อธรรม เขียนโดยสุธาธรรมชาติ เรื่องสถาบันครอบครัวกับการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด ความขัดแย้งมีทั้งในระหว่างประเทศ ในประเทศ ในหมู่บ้านและในสังคม หน่วยเล็กที่สุดคือความขัดแย้งในครอบครัว ได้แก่ความขัดแย้งระหว่างสามีภรรยา แบบลิ้นกับฟันต้องกระทบกันบ้าง โกรธกันบ้าง โกรธกันเดี๋ยวก็หาย หายโกรธแล้วก็โกรธอีก โกรธอีกก็หายโกรธอีก เป็นอยู่อย่างนี้ เป็นธรรมดาของสามีภรรยา แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำผิดหน้าที่ของสามีหรือของภรรยาอย่างร้ายแรง อีกฝ่ายทนไม่ได้ หรือต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน หรือปรับเข้าหากันไม่ได้จริงๆ อาจถึงขั้นด่าว่าดูหมิ่น หรือทำร้ายร่างกายกัน ในที่สุดต้องลงเอยด้วยการหย่าร้าง การกระทบกระทั่งกันอย่างรุนแรง การขัดแย้งกันอย่างรุนแรง จนสามีภรรยาต้องแยกหย่าร้างกันทำให้สถาบันครอบครัวล่มสลาย ลูกขาดพ่อ ลูกขาดแม่ โบราณว่า ขาดพ่อเหมือนถ่อหัก ขาดแม่เหมือนแพแตก ถ่อหักทำให้แพต้องลอยเคว้งคว้างอยู่กลางน้ำ คงเคลื่อนต่อไปได้ยาก แต่ก็ยังดีกว่าแพแตก เพราะแพแตกคนอยู่ในแพคงเปียกปอน สำลักน้ำ หรืออาจจมน้ำตาย เคยมีรายงานของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกลางว่าการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับยาเสพติดมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี สาเหตุที่ทำให้เด็กและเยาวชนทำผิดได้มีการวินิจฉัยไว้ว่ามีหลายสาเหตุ แต่สาเหตุที่สำคัญที่สุดคือ สาเหตุมาจากสภาพครอบครัว เกิดจากเด็กไม่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างอบอุ่น หรืออยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาด สาเหตุรองลงมาคือสาเหตุทางเศรษฐกิจและสาเหตุจากการคบเพื่อน การแก้ปัญหาทุกชนิดเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับปัญหา คือต้องเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา เช่นเดียวกับปัญหาเด็กและเยาวชนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จึงควรจัดการที่ต้นเหตุหรือสาเหตุของปัญหา คือสถาบันครอบครัว สามีภรรยาหรือพ่อแม่ต้องช่วยกันสร้างครอบครัวที่ดีให้กับลูก โดยการใช้ชีวิตคู่หรือการครองเรือนด้วยธรรมะของผู้ครองเรือน คือฆราวาสธรรมสี่ประการ ได้แก่ หนึ่ง สัจจะ ต้องซื่อสัตย์ต่อกัน สอง ธรรมะ ต้องรู้จักข่มใจ สาม ขันติ ต้องอดทน สี่ จาคะ ต้องเสียสละมีน้ำใจให้กัน ชีวิตคู่คือการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งต้องพยายามเข้าใจกัน ปรับเข้าหากัน อดทน อดกลั้น ซื่อสัตย์ เมตตาอภัยให้กัน ครอบครัวของลูกจะได้มีความพร้อม ทั้งแพและถ่อ ที่มั่นคง แข็งแรง ลูกจะได้มีชีวิตอยู่ในแพ คือครอบครัวอย่างอบอุ่นใจ พ่อแม่ต้องขยันทำการงาน รู้จักเก็บออม งดเว้นอบายมุข ดำรงตนเป็นคนดีมีศีลธรรม จะได้ไม่มีปัญหาเศรษฐกิจ มีเวลาให้กับลูก และต้องอบรมสั่งสอนลูก พูดให้ฟังและทำให้ดู ในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เช่นชักนำลูกอ่านหนังสือธรรมะ ฟังเทปธรรมะ พาลูกไปวัด สมาทานศีล ปฏิบัติธรรมตามโอกาส ให้ลูกมีสำนึกดีเกิดขึ้นในจิตใจของลูกว่า เด็กหรือเยาวชนที่ดีนั้นต้องดีห้าอย่าง คือ หนึ่ง เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ สอง เป็นศิษย์ที่ดีของอาจารย์ สาม เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน สี่ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ห้า เป็นศาสนิกที่ดีของศาสนา ความรักความเข้าใจที่พ่อแม่มีต่อกัน และที่พ่อแม่มีต่อลูก เป็นฐานที่สำคัญของชีวิตลูก จะทำให้ลูกมีชีวิตอยู่ในครอบครัวอย่างอบอุ่น เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดียิ่งให้กับลูก ความรักความเอาใจใส่และความเข้าใจของพ่อแม่ที่มีต่อลูก เป็นโซ่ทองคล้องใจลูก ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด และการปลูกฝังคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจลูก เป็นกำแพงเพชรเจ็ดชั้น ที่จะปกป้องคุ้มครองลูก ไม่ให้ไปคบเพื่อนที่ไม่ดี ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นกับลูก ซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนได้ด้วย กลับมาติดตามรับฟัง ทำเพื่อเธอ เพื่อเกิดเธอเพื่อธรรม ของสุธาธรรมชาติ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์